นี่เป็นขั้นตอนการ เตรียมนะครับท่อนอ้อยเพื่อที่จะเข้าเครื่อง ปอกอ้อยสี่ทิศทางนะครับเราจะทำการขูด บริเวณตาข้ออ้อยเพื่อให้ มันเรียบก่อนนะครับผม นี่มือใหม่เลยนะครับเนี่ย
โอ้โหนี่แม่งมาจากชัยภูมิ
ลุย นี่ครับ ดึงให้มันเผื่ออยู่คาลำนิดนึง อ่า อ่า
หมุนด้วยเช่นหมุนด้วย
อ่า
ไม่รู้ว่าของมึงแม่งอาจจะของมึงอาจจะมีกากอะถ้าเกิดว่ามึงทำไม่เอี่ยมอะ เดี๋ยวมึงดูเฮีย
<laughs>
เฮ้ย
อ่า เนี่ยรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
เอ๊
สาวยาวๆนี่
3 4 ทีจบ
<laughs>
เห็นไหมพอโอเคได้แล้วนะ
อ่า ได้แล้วดิลองดูว่ามันดูดส่งเข้าไปได้ไหม ถ้าส่งไม่ได้ต้องผ่า
เนี่ยบอกแล้วเห็นไหมรู้ยังของผมรู้เคล็ดลับผมเลยเรื่องตอนนี้
เนี่ยดู
ผมพูดทีเดียว
ความแห้งของมัน
แม่งแห้งเลยนะ
แห้งแก๊กเลยครับ
แล้วนี่ไปทำอากาศปุ๋ยอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ใช่เอาไปแปรรูปต่อ
ระหว่างนี้
เหมือนในปลาหมึกอ่ะเหมือนปลาหมึก นะครับนี่แหละ
โอ้โหนี่ดูเลยแห้งนะ
ใช่ นี่แหละ โอเค ของเจิ้นเรียบร้อยไม่เป็นไรเจิ้นเอาวางไว้งั้นนะไม่เป็นไร อ่ะต่อไปเพชร
แต่ของเส้นได้ขนาดนี้นะต้องเล็งไว้ก่อน
ลองดูดิ เข้าไหม
นี่ดูของเฮีย
ของพี่เล็กได้พี่เล็กลำเล็กของเจิ้นของเพชรต้องผ่าของป่าได้
โอเค โอ้โหเรื่องน้ำคุยกัน
ป่าส่งแค่นั้นแหละ
เฮ้ยทำไมมันดันไอ้นี่ออกมาวะ
ไอ้นี้
ต้อง นี่ป่ะ อ๋อใส่กากมันไปดันกาก
กาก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 
เอาเหรอว่าไงเลย ได้ไหมโอเคไหม
โอเค เพชร ยัดเข้าไปเลยจะสองลำหรือทีละลำได้หมด นี่ครับ พอมันดึงแล้วเราแค่ประคองมันเฉยๆประคองจับประคองมันเฉยๆ นี่ครับ นี่ฮะ ก่อนจะได้ชิมน้ำ อ้อยคั้นสดไร่จิตรพรนะครับ ต้องไปทำเองทุกขั้นตอนนะครับนี่ <laughs> นี่ครับง่ายๆครับ
ดูน้ำดูน้ำ
F5 Pro Max Stainless 304 นะครับนำเข้าจากประเทศเวียดนามนะครับผม วันนี้ต้อนรับนะครับพี่เล็กเจิ้นแล้วก็น้องเพชรนะครับ จากพิษณุโลกนะครับผมนี่